ผมชื่อเมฆ เป็นเขยบ้านนอกครับ ช่วงนี้เป็นหน้าเกี่ยวข้าว ผมก็เลยเตรียมตัว ออกไปเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนา แต่เมียของผม ไม่ได้ไปด้วยหรอกครับ เธอเพิ่งจะคลอดลูก ผมก็เลยต้องไปนาคนเดียว ผมไม่ได้เอาข้าวไปด้วย เพราะปกติแล้ว แม่ยายของผมจะต้องเอาข้าวไปส่งผมที่นา ทำหน้าที่แทนเมียของผม ผมเกี่ยวข้าวไปได้เรื่อยๆ ดูเวลาก็เกือบจะเที่ยงแล้ว แม่ยายของผมก็ยังไม่ออกมาส่งข้าวสักที น้ำจะกินก็กำลังจะหมด ผมก็เลยรู้สึกหิวและเหนื่อย 5:30แล้วยังไม่ถึงเที่ยง ผมก็เลยพักซะเลย ผมเอาเสื่อมาปูนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ มันร่มรื่นดี สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ยินเสียงแม่ยายของผมเรียก นี่ ไอ้เมฆ เมฆเอ้ย ครับแม่ ผมอยู่ตรงนี้ ตรงไหนวะ บนเถียงนาก็ไม่มี ผมอยู่ใต้ร่มไม้ครับ มันเย็นดี คุณแม่มาทางนี้สิ แม่ก็เลยเดินไปหาเมฆที่นอนเล่นใต้ร่มไม้ แม่ครับ ลูกผมเป็นยังไงบ้าง มันก็นอนดีนะ แต่เมียของเองสิ มันบอกว่ามันปวดหัวยังไงไม่รู้ เหรอ เมียผมไม่ค่อยแข็งแรง แม่ครับ ผมต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะ ที่ต้องลำบากมาส่งข้าวผม ไม่เป็นไรหรอกนะ เมียเองทำหน้าที่ไม่ได้ แม่ก็ต้องมาแทน แม่ยายของผมนั้น ชอบแต่งตัว ชอบใส่กางเกงฟิตๆ ผมเห็นแล้วก็คิดในใจว่า แม่ยายของผม แต่งตัวดีกว่าเมียของผมซะอีก ทำไมแม่ยายถึงไม่ยอมแต่งงานใหม่สักที พ่อตาของผมก็เสียไปตั้งนานแล้ว นี่ เมฆ นี่ ชาเย็นๆ แม่ซื้อมาฝาก ขอบคุณครับแม่ ผมรับแก้วน้ำจากแม่มา ดื่มเย็นชื่นใจ แม่ครับ แม่กินข้าวหรือยังล่ะ กินพร้อมกับผมสิ แม่กินมาแล้ว เอ็งกินเถอะ เดี๋ยว แม่ไม่ได้ลงไปเกี่ยวข้าวช่วยเองหรอกนะ เพราะแม่ต้องเข้าไปดูเมียแก เห็นมันบ่นว่าปวดหัวนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ ผมก็จะเกี่ยวไปแบบนี้เรื่อยๆแหละ เดี๋ยวมันก็เสร็จเอง ลำบากหน่อยนะ เมฆเอ้ย เงินเราก็ไม่มีจ้าง แม่ครับ ผม อยากจะถามแม่ว่า ทำไมแม่ไม่คิดแต่งงานใหม่ล่ะครับ แม่ก็ยังไม่แก่เลย แหมไอ้เมฆ นี่มึงชมแม่ยายหรือว่ายังไงวะ เปล่านะครับ ผมก็พูดตามที่เห็น ถ้าข้าแต่งงานใหม่ แกคิดว่า จะมีใครเอาหรือเปล่าวะ ผมก็เลยหัวเราะ มีสิครับแม่ทำไมจะไม่มีใครเอา ดูสิ หุ่นแม่ก็ยังดีอยู่ จริงเหรอวะเมฆ จริงสิ แม่น่ะ สวยกว่าเมียผมซะอีก แหม นี่เอ็งยอแม่ยายแบบนี้เลยเหรอวะ ไม่เอานะ อย่ายอแม่แบบนี้ เดี๋ยวแม่ของขึ้นนะ เมฆหัวเราะ ของขึ้นยังไงครับแม่ ผมไม่เข้าใจ ของขึ้น ก็คือบ้ายอนะสิ ถามได้ ถ้าของแม่ขึ้น แล้วแม่จะเป็นยังไงครับ เมฆถามต่อแบบสงสัย ถ้าของข้าขึ้น ข้าก็หว่านเสน่ห์ไปทั่วนะสิวะ อะไรกันครับแม่ แม่ไม่ต้องหว่านเสน่ห์หรอก ผมรู้ว่าต้องมีคนชอบแม่แน่ๆ ผมว่า ถ้าเมียผมไม่คลอดลูก ผมก็ยังว่า เมียผมไม่น่าดูเท่ากับแม่เลยนะ เมฆยอแม่ยายซะยกใหญ่ อันที่จริงแล้ว เมฆน่ะ ไม่ได้มีความสุขกับเมียมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนคลอด จนกระทั่งคลอดออกมา ลูกก็ยังเล็ก เมียก็ยังเก็บออดๆแอดๆ เมฆเองบางครั้งก็รู้สึก ความเป็นชายของเมฆนั้น ไม่อยากจะพูดถึง เมื่อมาเห็นแม่ยายแต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้ เมฆก็เลยลองแย่ดู แม่ยายเองก็ไม่มีผัวซะด้วย ไอ้เมฆ แกนี่ ชักจะเอาใหญ่ เมียคลอดลูกใช่ไหม ถึงได้พูดกับแม่แบบนี้ เปล่านะครับแม่ จริงๆแล้ว ผมก็เหงาแหละ เมียผมก็เพิ่งคลอดลูก และยังป่วยเก็บออดแอดแอดอีก บางครั้ง ผม ก็อยากจะหาผู้หญิงมาเจาะแจ๊ะซะให้รู้แล้วรู้รอด เฮ้ย อย่านะเว้ย แกอย่าคิดแบบนี้ เดี๋ยวข้า เอาไปบอกลูกสาวข้านะเว้ย อย่านะครับแม่ ผมตายแน่ แต่ว่า แม่นี่ก็รูปร่างอวบอันดีนะ ผมว่า เซ็กซี่ซะเหลือเกิน แหมแหม ลูกเขยฉันนี่ย่อฉันมากไปหรือเปล่า จริงๆนะครับคุณแม่ ผมว่า คุณแม่ก็เหงา ผมก็เหงา เราลองมาทำอะไรกันสนุกๆดีไหมครับคุณแม่ ไอ้เมฆ นี่แกพูดอะไรวะ ทำเอาแม่เสียวสถานไปหมดเลย จริงๆนะครับคุณแม่ เราอยู่นากันแค่สองคน ใครจะมาเห็นกันเล่า ป่าไม้ก็รกทึบไปหมด จริงๆนะครับแม่ ตรงนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะ แม่ทำตาหวานใส่เมฆ เมฆ แกกล้าเหรอ ฉันเป็นแม่ยายแกนะ แม่ยายแล้วมันแปลกตรงไหนล่ะครับแม่ ผมก็ลูกเขยแม่ เราต่างคน ก็ต่างอยากจะมีความสุข ความสุข มันไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ ผมจะบอกให้ พูดจบ แม่ก็เถิบมาหาแม่ยาย แล้วก็โอบกอดแม่ยายเอาไว้ มืออีกข้างหนึ่งก็ล้วงเข้าไปในเสื้อ บีบตรงหน้าอกของแม่ยายอย่างมันมือ เมฆแกทำอะไรวะ ข้าก็เสียวไปนะเว้ย ถึงข้าจะแก่ ใครบอกว่าแม่แก่ครับ แม่กระซิบข้างหูแม่ยายเบาๆ แม่ยังสาวยังสวย หุ่นอวบออกขนาดนี้ มืออีกข้างหนึ่งของเมฆ ก็ล้วงเข้าไปในผ้าถุงของแม่ยาย แม่ยายก็ห่อปาก เมฆแกทำอะไร แม่ ทนไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวก็ไม่ต้องทนสิครับแม่ ตรงนี้มีเราแค่สองคน แม่นอนลงสิครับ เมฆแกเอาจริงเหรอวะ จริงสิ ผมเองก็อดกลั้นมานานแล้ว ส่วนแม่ ก็ตั้งหลายปีแล้วไม่ใช่เหรอ ที่คุณพ่อเสียไป ใช่ ข้าก็อดทนมาตั้งนาน ข้าจะมาใจแตก กับเองนั่นเหรอวะ ใช่ครับแม่ สนุกนะ มามาแม่ ไม่ต้องพูดมากหรอก อยู่เฉยๆ เดี๋ยวผมจัดการเอง จากนั้น เมฆก็จัดการกับตัวเอง แล้วก็จัดการกับแม่ยาย จนในที่สุด แม่ยาย ก็นอนอยู่ตรงนั้น อย่างร่อนจ้อน แม่ยายหลับตาไม่กล้าลืมตาขึ้นมองลูกเขย ส่วนลูกเขยนั้นก็ใช้ย่อย ลงไม้ลงมือจัดการกับแม่ยาย จนแม่ยายนั้นข้างไม่เป็นเสียงคนเลย แม่ยายโอบกอดลูกเขยเอาไว้ เมื่อแม่ยายแม่ม่ายสาวแก่ มาเจอกับลูกเขยที่เมียกำลังคลอด ทั้งสองก็เลยลงตัวกันพอดี จากนั้น เมฆและแม่ยาย ก็ไม่รู้ใครเป็นใคร มองไม่ออกเลย ในที่สุด ทั้งสองก็นอนราบอยู่ตรงนั้น แม่ยายรีบใส่เสื้อผ้า หลังจากทำงานเสร็จ เพราะอายลูกเขย ส่วนลูกเขยนั้นก็ยิ้มให้กับแม่ยาย แล้วบอกกับแม่ยายว่า แม่ครับ พรุ่งนี้แม่มาส่งข้าวผมอีกนะ ได้สิ ถ้างั้นแม่กลับก่อนนะ เดี๋ยวเมียเองจะสงสัย ได้ครับแม่ ถ้างั้นเกี่ยวข้าวไม่ต้องรีบหรอกนะ เกี่ยวไปเรื่อยๆ แม่จะมาส่งข้าวทุกวัน ตกลงไหม ตกลงครับแม่ โชคดีนะครับ แม่ยายที่รัก จ้า พ่อลูกเขยที่รักของแม่ งั้นแม่กลับแล้วนะ จากนั้นแม่ยาย ก็เดินทางกลับบ้าน ส่วนลูกเขยนั้นก็นอนอมยิ้ม อยู่ตรงนั้นอย่างมีความสุข